ผีแดงขอคิดบัญชี คืนนี้ต้องเอาคืนวิลล่า ฟุตบอลคาราบาวครับ คืนนี้เวลาตี 3แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากจะเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่ สภาพความพร้อมของฝั่งเจ้าบ้านจะไม่มีผู้เล่นอย่างลาฟาเอลวาราน แบรนดอน วิลเลียม อักเซลซุนเซเบ้ส่วนจาดอนซานโชแอนโทนีดอสซันโตสนั้นต้องรอประเมินความฟิต ในส่วนฝั่งทีมเยือนจะไม่มี 2 ผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บก็คือฟิลิปเป้คูตินโยและดิเอโก้คาร์ลอส 11 ผู้เล่นฝั่งแมนยูไนเต็ดที่เข้าจงสนามจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูดาบิด เดเคอาแบ็กซ้ายไทเรลมาเลเซีย แบ็กขวาเดียโก้ดาโลส่วนคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟจะเป็นวิกตอร์ลินเดเลิฟและแฮร์รี่แม็กไกวร์ กระเถิบมาที่ 2 กองกลางตัวรับจะเป็นเฟสจับคู่กับสกอตแม็กโทมิเน่ มาทางด้าน 3 มิดฟิลด์ตัวรุกจะประกอบไปด้วยบรูโน่เฟรนันเดสเป็นเพลย์เมเกอร์มาคัสแรชฟอร์ดยืนทางฝั่งขวาอเลฮาโดการ์นาโชยืนทางฝั่งซ้ายและมีอองโตนี่มาซิยายืนเป็นหน้าเป้า 11 ผู้เล่นฝั่งแอสตันวิลล่าจะมาในระบบ 4-2-2-2 ผู้รักษาประตูโรบินโอเซน มาทางด้านกองหลัง 4 คนจะประกอบไปด้วยไมตี้แคคคาลัมแชมเบอร์ ไทโรนสมิงและลูก้าดีนส์ ส่วน 2 กองกลางตัวรับจะเป็นจอห์นสแบ็กกินกับบูบาก้ากามาร่า และ 2 มิดฟิลด์ตัวรุกจะเป็นจาคอบแรมซี่และลีออนเบลลี่ ส่วน 2 ตัวรุกในแดนหน้าจะเป็นโอลินวัตกินและแดนนี่อิงต้องขออภัยถ้าไม่เป็นไปตามคาดการณ์ ส่วนฟุตบอลคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง 2ID Station 1 ผีแดงจะเฮหรือสิงห์ผงาดจะปังก่อนตี 5รู้กันครับ ชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า